ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ศิษย์ขอบเขตนักสู้แท้จริงหลายคนต่างอวดโอ่ความแข็งแกร่งและทักษะศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังของพวกตนเพื่อดึงดูดให้เหล่าศิษย์ขอบเขตนักสู้อิจฉา สำหรับพวกเขาแล้วนี่ถือเป็นการหลอกล่ออย่างหนึ่ง บางคนถึงกับถ่อไปทั่วทุกหนแห่งเพื่อค้นหาสิ่งแปลกใหม่มาเปิดหูเปิดตาเหล่าศิษย์ภายใน บางคนถึงกับยืนบนโต๊ะกู่ร้องเพื่อเรียกร้องความสนใจก่อนจะเริ่มเล่าถึงประสบการณ์อันลึกลับในชีวิตของตน ในช่วงเวลานี้ยังมีกิจกรรมเล็กๆเพื่อให้ศิษย์ได้ชิงชัยรางวัลที่เป็นเม็ดยาและผลึกศิลาจำนวนเล็กน้อยโดยใช้ความแข็งแกร่งไม่ก็สติปัญญาของพวกเขา เช่นกิจกรรมตอบคำถามและกิจกรรมไขปริศนา แต่ในอีกมุมหนึ่ง เฉินเซี่ยงอยู่ในลานราชาสุดยอดเม็ดยา เขาใช้น้ำลายมังกรเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของต้นผลรากครามเพื่อให้มันออกผลได้เร็วขึ้น ผู้อาวุโสเม็ดยายังพบข้อพิรุธมากมาย ถึงแม้นางจะเป็นผู้รอบรู้มากมายหลายสิ่ง แต่นางยังไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงได้เจริญเติบโตเร็วขนาดนี้5 วันผ่านไปดอกบนต้นผลรากครามได้กลายเป็นดอกตูมและกำลังจะออกผล เฉินเซี่ยงได้แต่ลอบถอนหายใจอยู่ลับๆเพราะเขาพบว่าต้นผลรากครามไม่ต้องการน้ำลายมังกรเพื่อช่วยให้ผลรากครามสุกงอมอีกแล้ว มันสามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วด้วยตัวของมันเอง ต้นผลรากครามจะรวบรวมแก่นของไม้แล้วออกเป็นผล และยังถูกปลูกอยู่ในดินแดนลี้ลับที่มีสภาพแวดล้อมอุดมสมบูรณ์ไปด้วยปราณวิญญาณ บางทีนั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงได้ออกผลเร็วนัก ซูเหมยเหยากล่าวแต่นั่นก็เป็นเพียงการคาดเดาของนาง การแข่งขันรอบคัดเลือกได้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่แล้ว เพื่อให้ผลการต่อสู้ออกมาถูกต้องแม่นยำ การแข่งขันจะถูกจัดขึ้นหลายรอบจนกว่าผู้เข้าแข่งขันจะเหลือเพียง 8 คนและเข้าชิงในการประลองรอบสุดท้าย ในการแข่งขันรายการนี้มีผู้เข้าร่วมมากมายทั้งศิษย์ภายในและศิษย์ภายนอก ซึ่งในแต่ละวันก็จะมีผู้เข้าแข่งขันถูกคัดออกมากมาย ในรอบการคัดเลือกนี้ผู้คนส่วนมากต่างหวาดกลัวที่จะได้เจอกับเฉินเซี่ยง เพราะเขาเป็นศิษย์แห่งลานประลองภายในอันดับหนึ่งที่มีความแข็งแกร่งไม่ต่างจากขอบเขตนักสู้แท้จริง แต่กระนั้นยังคงมีคนหนุ่มหน้าใหม่ไฟแรงที่ทรงพลังมากมายต้องการท้าดวลกับเฉินเซี่ยง ในช่วงรอบคัดเลือกนี้ เฉินเซี่ยงมีเมตตาอย่างที่สุดเขาใช้วิธีที่อ่อนโยนอย่างที่สุดในการเอาชนะคู่ต้องสู้ของเขา หากเขาพบข้อบกพร่องของฝ่ายตรงข้าม เขาจะชี้แนะให้คนเหล่านั้นเล็กน้อย เพราะท้ายที่สุดแล้วสุดยอดงานประลองในครั้งนี้ก็จัดเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงได้รับความนับถือจากผู้คนมากมาย เฉินเซี่ยงเพิ่งจะรดน้ำลายมังกรให้ต้นผลรากครามเสร็จ เขาจึงเดินกลับไปที่ห้องส่วนตัวของเขา เขากลืนเม็ดยาพื้นฐานแท้จริงลงไป5เม็ดก่อนจะปรากฏปราณแท้จริงจำนวนมหาศาลไหลเวียนอยู่ภายในร่างกายของเขา เฉินเซี่ยงโคจร เคล็ดมังกร แล้วเริ่มดูดซับปราณเหล่านั้น ปราณทั้งหมดที่เขาดูดซับเข้ามาถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ถ่ายเข้าไปสู่สติของเขาเพื่อเป็นแหล่งอาหารแก่จิตวิญญาณแรกเริ่มแห่งเสินเต้าตามที่หลงเสวี่ยอีได้บอกไว้ เพียงต้องรอให้จิตวิญญาณแรกเริ่มแห่งเสินเต้าเติบโตขึ้นเล็กน้อยเสียก่อนจึงจะเริ่มบ่มเพาะเสินเต้าได้เฉินเซี่ยงจมอยู่ในการบ่มเพาะจิตวิญญาณแรกเริ่มแห่งเสินเต้าโดยไม่รู้ตัว เพียงอึดใจเดียวเฉินเซี่ยงก็เริ่มบีบอัดสัมผัสศักดิ์สิทธิ์เพื่อป้อนให้กับจิตวิญญาณแรกเริ่มแห่งเสินเต้าได้มากมายเพราะเส้นชีพจรหยินหยางศักดิ์สิทธิ์ของเขาดูดซับปราณได้เป็นจำนวนมาก ทำให้ช่วยเหลือเขาในการบ่มเพาะได้เป็นอย่างดีห่างออกไปไม่ไกลผู้อาวุโสเม็ดยายืนอยู่บนชั้นดาดฟ้าจ้องมองลงมายังห้องส่วนตัวของเฉินเซี่ยงนางกล่าวพึมพำกับตนเองเป็นเส้นชีพจรหยินหยางจริงๆมีเพียงสิ่งนั้นที่จะสามารถดูดซับปราณวิญญาณได้รวดเร็วขนาดนี้ เขาเป็นเหมือนกับบรรพบุรุษของอาจารย์ข้า ก่อนหน้านี้เมื่อยามที่เฉินเซี่ยงเริ่มเข้ามาอยู่ในลานราชาสุดยอดเม็ดยา เขาก็ถูกผู้อาวุโสเม็ดยาจับตาดูอย่างใกล้ชิด ถึงอย่างนั้นเฉินเซี่ยงก็ระมัดระวังตัวเป็นอย่างมากจนถึงขนาดใช้เพียงน้ำลายมังกรตอนที่ไม่มีใครอยู่ในลานราชาสุดยอดเม็ดยา ถึงแม้เขาจะไม่เห็นหรือจับสัมผัสผู้อาวุโสเม็ดยาไม่ได้ แต่เขาก็ยังเดาว่านางคงกำลังดูเขาอยู่ลับๆ แต่เมื่อ3 วันที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงอยู่ในสภาวะการบ่มเพาะไร้สิ้นสุด เขาดูดซับปราณวิญญาณจำนวนมหาศาลอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ลดระดับความเร็วลงแม้แต่น้อย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผู้ที่อยู่ในลานอาวุโสตกใจอย่างหนัก แต่ด้วยความที่มันเป็นเหตุการณ์อันพิเศษเฉพาะที่เกิดขึ้นในลานราชาสุดยอดเม็ดยาจึงไม่มีใครกล้าเข้าไปตรวจสอบและได้แต่เฝ้าสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นจากที่ห่างไกล ผู้อาวุโสเม็ดยาแค่นเสียงเย็นชา เป็นไปได้ไหมที่เขาอยากจะทะลวงเข้าขอบเขตนักสู้แท้จริง ในช่วง3วันที่ผ่านมานี้เขาไม่ได้ออกไปงานคัดเลือกที่ภายนอกและไม่ได้เข้าร่วมงานประลองเลยมันช่างต่างกันนิสัยของเขาอย่างลิบลับถ้าเป็นตัวเขาแต่เดิมเขาต้องชิงชัยอันดับหนึ่ง ก่อนจึงพยายามทะลวงขอบเขตในภายหลังเวลานี้เฉินเซี่ยงอยู่ในสภาวะลืมเลือนทุกสิ่งรอบกายและปฏิเสธสิ่งเร้าจากภายนอกเขาเหมือนเด็กทารกเกิดใหม่ที่กำลังหลับไหลอยู่ภายในครรภ์ของมารดา ผู้ไม่รับรู้สิ่งใดแต่ยังคงดูดซับสารอาหารมากมายเพื่อเจริญเติบโตสติของเฉินเซี่ยงจมอยู่ในจิตวิญญาณแรกเริ่มแห่งเสินเต้าเขาคิดเพียงแค่จะดูดซับสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ปริมาณมหาศาลเพื่อเจริญเติบโต ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นที่ภายนอกหรือถูกผู้อื่นรบกวนเขาก็จะปฏิเสธการรับรู้ถึงสิ่งนั้นพี่เหมยเหยาข้าพยายามเต็มที่แล้วแต่ก็ยังปลุกเขาไม่ได้ข้าคิดว่าถ้าปล่อยเขาไว้แบบนี้น่าจะดีที่สุดแล้ว ถ้าเราพยายามบังคับให้เขาตื่นคงเกิดปัญหาตามมามากมายแน่หลงเสวี่ยอีกล่าวเสียงหวานนางรู้ว่าในยามนี้เฉินเซี่ยงไม่สามารถไปชิงเม็ดยาพื้นฐานแท้จริง100เม็ดนั่นได้แน่ทำให้นางแอบเป็นทุกข์อยู่เงียบๆงานประลองในรอบสุดท้ายเริ่มขึ้นมาได้สักพักแล้วศิษย์นิกายหลายคนต่างพากันประหลาดใจที่เฉินเซี่ยงไม่ได้อยู่ในรายชื่อ8คนสุดท้ายซึ่งก่อนหน้านี้ หลายคนต่างเดาว่าเฉินเซี่ยงใช้ความแข็งแกร่งเพียงเล็กน้อยก็สามารถเอาชัยได้แล้วหลังจากเสาะหาคำตอบของเรื่องนี้ทุกๆต่างรู้เพียงว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้เข้าร่วมรอบคัดเลือกต่อหลังจากวันนั้น เขาจึงถูกตัดสิทธิ์ไปนอกจากนี้เขายังหายตัวไปได้5วันแล้วขณะที่เฉินเซี่ยงกำลังบ่มเพาะเขายินดีกับผลการบ่มเพาะอย่างที่สุดนั่นก็เพราะจิตวิญญาณแรกเริ่มแห่งเสินเต้าได้เติบโตขึ้นมากแล้ว ก่อนหน้านี้มันยังเป็นเหมือนทารกเกิดใหม่แต่ตอนนี้รูปลักษณ์ของมันกลับกลายเป็นเหมือนเด็กอายุ6เดือนเฉินเซี่ยงรู้มาจากหลงเสวี่ยอีว่าระยะการเติบโตของจิตวิญญาณนั้นจะเชื่องช้าเป็นอย่างมาก ตัวอย่างเช่นหลงเสวี่ยอีนางต้องใช้เวลานานกว่า8ปีถึงจะออกมาจากไข่มังกรได้แต่หากนางต้องการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ระยะเวลาที่ใช้ก็จะยาวนานขึ้นไปอีกแต่หากนางโตเต็มที่แล้ว นางจะมีความแข็งแกร่งในระดับที่สามารถมองข้ามทุกสิ่งทุกอย่างได้ในที่สุดเฉินเซี่ยงก็ตื่นขึ้นด้วยเสียงหวานใสและนุ่มนวลของหลงเสวี่ยอีที่บัดนี้กลับเต็มไปด้วยความโกรธเฉินเซี่ยงเจ้าหลับมา5วันแล้วนะ ทั้งเม็ดยาพื้นฐานแท้จริง100เม็ดทั้งผลึกศิลา100,000ก็มลายหายไปหมดแล้วทำไมเจ้าไม่ปลุกข้าละเฉินเซี่ยงออกมาจากห้องส่วนตัวแล้วมุ่งหน้าไปยังลานกว้างในทันทียามนี้เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ข้าเรียกเจ้าตั้งหลายครั้งแต่ใครจะไปรู้ว่าเจ้าจะบ่มเพาะเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ครั้งต่อไปห้ามถ่ายสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของเจ้าเข้าไปในจิตวิญญาณเสริงเต้าไม่งั้นเจ้าจะหลับไป 8-10 ปีเลย หลงเสวี่ยอีบอกกล่าวอย่างจริงจัง น้ำเสียงของนางจริงจังอย่างมาก นั่นก็เพราะหากเฉินเซี่ยงหลับนางจะไม่ได้กินอะไรเลยเฉินเซี่ยงเพ่นกระบาลตัวเองไปสองที ด้วยความไม่ใส่ใจของเขาทำให้เขาถูกถอดออกจากงานประลองและชวดเม็ดยาพื้นฐานแท้จริง100เม็ดกับผลึกศิลาอีก100,000ผลึกไป ความรู้สึกของเขาในตอนนี้เหมือนโดนมีดกรีดใจ เฉินเซี่ยงมาถึงศูนย์กลางของลานกว้างซึ่งรายล้อมไปด้วยผู้คนมากมาย แต่ศิษย์ของนิกายยอดนักสู้ทุกคนกลับมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เฉินเซี่ยงเห็นคนไม่กี่คนกำลังนอกตัวสั่นเทิ้มอยู่บนเวทีที่อยู่ไม่ไกลจากเขา เกิดอะไรขึ้น เฉินเซี่ยงกล่าวถามชายวัยกลางคนที่อยู่ข้างๆเขาเมื่อชายวัยกลางคนเห็นเฉินเซี่ยงพลันรู้สึกประหลาดใจ คนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเขาก็เช่นกันทุกๆคนบริเวณต่างๆเริ่มบอกเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่เขาไม่อยู่ ไม่นานเฉินเซี่ยงก็ได้รู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เขามองไปยังเวทีสูงที่ซึ่งผู้อาวุโสเม็ดยาและหวู่ไคหมิงยืนอยู่บนนั้น ดวงตาทั้งสองข้างของเขาหดเข้าอย่างรุนแรงเมื่อเขาเห็นใบหน้าที่คุ้นเคย มันเป็นใบหน้าที่หล่อเหลาอย่างยิ่ง หน้าผากของมันเผยรัศมีอันเย่อหยิ่งและยังให้ความรู้สึกที่น่าเบื่อหน่าย เมื่อเห็นชายคนนี้ เฉินเซี่ยงกำหมัดแน่จนเล็บจิกลึกลงไปในฝ่ามือ ชายคนนั้นคือ เลี้ยวเส้าหวิน หลังกลับมาจากเมืองดันเซี่ยงเฉินเซี่ยงได้รู้บางอย่างเกี่ยวกับเลี้ยวเส้าหวิน ซึ่งผลที่ได้ก็ทำให้เขาประหลาดใจไม่น้อย เฉินเซี่ยงคาดไม่ถึงว่าเลี้ยวเส้าหวินคือผู้อาวุโสของนิกายนักสู้แท้จริง และเกือบจะได้เป็นนักสู้ขอบเขตนิพพานที่มีอายุน้อยที่สุดด้วยพรสวรรค์อันน่าอัศจรรย์ ทำให้มันกลายเป็นบุคคลที่สำคัญกับนิกายนักสู้แท้จริงอย่างมาก ในวันนี้ทั้งนิกายนักสู้แท้จริงและนิกายเช่าหูต่างพาศิษย์เข้าร่วมงานประลองในครั้งนี้ ซึ่งพวกมันยังเสนอให้ศิษย์ของตนขึ้นประลอง ก่อนจะเอาชนะศิษย์นิกายยอดนักสู้ได้ทั้งหมด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ